เค พร้อมนะครับสำหรับใครก็ตามที่เลือก เลข1สีขาวเรามาดูกันไพ่ใบที่1นะปัญหาตอนนี้นะครับเป็นอย่างไรนับ1นับ2นับ3คุณได้การ์ดใบนี้ครับ ยาฮู ได้ไพ่ใบนี้นะครับเนาะเป็นไพ่คุณแม่แล้วก็อุ้มคุณลูกนะครับนะเป็นไพ่คุณแม่แล้วก็อุ้มคุณลูกแล้วก็มองหน้ากันนะอ่ะณตอนนี้นะครับนะปัญหาที่คุณเจออยู่นะครับในเรื่องราวต่างๆคือบอกได้เลยครับเรื่องภาระนะเพราะเป็นแม่ใช่ไหมครับแบกรับทุกเรื่องเห็นไหมต้องอุ้มลูกเลี้ยงดูหรือว่าในเรื่องของการเจอภาระหลากหลายอย่างมากๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อะไรก็ตามคุณเหมือนตอนนี้คุณกำลังแบกนะครับแล้วก็รู้สึกเหนื่อยมากนะใจคุณรู้สึกเหนื่อยมากแต่มันเหมือนหยุดไม่ได้มันท้อไม่ได้มันต้องไปต่อนะครับเป็นลักษณะที่แบบเราต้อง อะไรอะไรก็เราใช้คำนี้แล้วกันปัญหาที่คุณเจออยู่ตอนนี้คือทุกเรื่องเลยแล้วแถมอะไรไม่อะไรคนไม่ค่อยเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการเราเสียสละเยอะมากๆแต่ก็เหมือนกับก็เป็นหน้าที่เธอเธอทำมันหน้าที่เธอแต่จริงๆอ่ะเราเสียสละเกินตัว เสียสละเกินเบอร์นะประมาณนี้ถ้าใครวางไว้เรื่องการงานบอกได้เลยครับว่าการงานคุณก็เสียสละมากๆภาพรวมคือการงานครอบครัวความรักเพื่อนฝูงคุณเสียสละหมดเลยแม้กระทั่งสังคมคุณช่วยเหลือสังคมมากมายก่ายกองคุณเสียสละแต่มันเหมือนต้องแบกภาระแบกหลายๆอย่างไว้ในจิตใจนะเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ต้องการค่อนข้างจะเหนื่อย นะครับค่อนข้างจะเหนื่อยกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรใครที่เลือกการเงินหรือว่าสุขภาพบอกเลยสุขภาพก็ยังไม่ดีการเงินก็ต้องแบกไว้ค่อนข้างจะเหนื่อยมากครับทั้งเหนื่อยเลยอะไรก็แล้วแต่สุขภาพไม่ดีการงานไม่ดีครอบครัวไม่ดีอะไรคุณก็ยังต้องสู้ถูกต้องไหมครับใช่ใช่ไหมใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ไหมที่คุณเป็นแบบนั้นนะครับไหนลองตอบหน่อยเนี่ยว่าบ้านสีขาวเป็นแบบนั้นจริงๆใช่ไหมแบกภาระทุกอย่างทุกสิ่งที่เราเกิดขึ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรแถมมีคนในปกครองที่เราจะต้องดูแลลูกหลานคุณแฟนคุณพ่อคุณแม่เราต้องดูแลทั้งนั้นค่อนข้างจะเหนื่อยจุกๆไปเลยนะฮะเหนื่อยจุกๆภาระค่อนข้างจะเยอะแล้ววางไม่ลงปลงก็ไม่ได้เพราะมันไม่สามารถหยุดได้แม้แต่ครั้งเดียวหยุดเมื่อไหร่กระทบกระเทือนเป็นงูกินหางถูกต้องไหมนะใช่หรือเปล่าน้องเล็กนรัชลินนะฮะ นะครับก็ พี่ปอจงสิริบอกถูกต้องเลยเนี่ยพี่รัตน์รัตน์นี่เราบอกว่าใช่เลยเนี่ยทีนี้เรามาดูการ์ดใบที่2กันดูนะครับว่าการ์ดใบที่2เนี่ยเจ้ากรรมนายเวรนะปลดปล่อยคุณแล้วหรือยังนะเจ้ากรรมนายเวรปลดปล่อยคุณแล้วหรือยังเรามาดูกันนะครับนับ1นับ2นับ3คุณได้การ์ดใบนี้ครับ เป็นผู้หญิงกับผู้ชายนะครับแก้ผ้าใส่กางเกงในชุดชั้นในแล้วก็หันหลังให้กันนะในเรื่องของมุมตึกนะครับนะไพ่ได้แบบนี้นะครับเนาะ น้องเล็กบอกว่าใช่จ้าพี่รัตดาบอกใช่เลยนะคุณทีทอยแซนบอกว่าถูกต้องมากๆเลยค่ะเหนื่อยแต่หยุดไม่ได้อ่ะเจ้ากรรมนายเวรตอนนี้นะครับหันหลังให้อ่ะคุณไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรผู้หญิงผู้ชายนะสิ่งที่คุณทำบุญคุณเป็นคนทำบุญเยอะนะครับนะบอกได้เลยว่าบ้านสีขาวทำบุญมากแต่เจ้ากรรมนายเวรไม่รับนะครับเนี่ยเป็นแบบว่าไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรผู้หญิงหรือเจ้ากรรมนายเวรผู้ชายโดยรวมแล้วเขายังคงต้องการบุญจากคุณไม่ใช่ว่าต้องการบุญนะเขาไม่สนใจเลยครับต่อให้คุณทำบุญให้เขาทำอะไรให้เขาเขาก็เหมือนหันหลังไม่บอกไม่พูดไม่ยอมจะเป็นอะไรก็เป็นไปฉันไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นใช้แบบนี้เลยนะงอนเจ้ากรรมนายเวรงอนยังไม่ชี้ทางออกยังไม่บอกทางที่ถูกนะฮะภาพรวมของคุณมันก็เลยเหมือนกับเราต้องจัดการแล้วเคว้งคว้างไม่รู้ว่าซ้ายที่ทำไปเนี่ยได้หรือไม่ก็ไม่รู้สักกว่าอะไรเงี้ยแต่โดยรวมแล้วภาพเนี้ยมันออกมาว่าเจ้ากรรมนายเวรไม่ได้พูดถึงเลยครับว่าถูกหรือไม่ถูกใช่หรือไม่ใช่แต่เจ้ากรรมนายเวรหันหลังเลยไม่คุยด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำต่อไปนะครับตั้งมั่นนะแล้วก็สู้ต่อไปนะครับเจ้ากรรมนายเวรหันหลังไม่เป็นไรขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองก็พอเนี่ยเพราะเท่าที่ดูคุณทำบุญเยอะนะ ก่อจนเป็นกำแพงได้ขนาดนี้เพียงแต่ว่าเจ้ากรรมนายเวรก็เหมือนกับตั้งป้อมอะเข้าใจป่ะเจ้ากรรมนายเวรเขาตั้งป้อมกับเราเราจะไปบังคับบีบคอเจ้ากรรมนายเวรเธอต้องรับบุญจากฉันไม่ฉันไม่รับเธอต้องกินบุญจากฉันฉันไม่กินเอาเป็นแบบนั้นเนี่ยตอนนี้คือเจ้ากรรมนายเวรของคุณค่อนข้างที่จะ เหมือนกับ ไม่สนใจใช้คำนี้แล้วกันไม่สนใจไม่ได้บอกไม่ได้โกรธไม่ได้โมโหแต่ไม่สนใจอ่ะยังไม่ถึงขนาดโกรธมากนะครับก็เอาเป็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจึงกลายเป็นว่าคุณต้องเหมือนกับต้องสู้ด้วยตัวคนเดียวยากมากๆที่จะมีคนเข้าใจแบบร้อยทั้งร้อยค่อนข้างที่จะต้องสู้กับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมากๆเนี่ยด้วยตัวลำพังหรือเราต้องการใครสักคนให้เข้าอกเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นแต่สุดท้ายเนี่ยคุณก็เหมือนกับว่ายังไม่เจอใครที่แบบเข้าใจในตัวเราอย่างเต็มที่จริงๆนะครับประมาณนั้นนะฮะคือก็ยังไม่ค่อยเข้าใจในสิ่งที่เราเสียสละและอดทนจริงไหมฮะคุณเป็นอย่างนั้นไหมไหนลองตอบกันมาหน่อยครับคุณเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าฮะนะครับที่คุณรู้สึกว่า ฉันทำอะไรก็เหมือนก็ไม่ดีทำอะไรก็ยังไม่ดีจะไปต่อก็ยังไม่ได้มันเหนื่อยเหลือเกินลักษณะแบบนี้นะครับเป็นแบบนั้นกันไหมนะฮะ นะครับและไพ่ใบสุดท้ายนะไพ่ใบนี้นะครับเจ้ากรรมนายเวรก็คือไม่ได้สนใจคุณเนาะยังไม่ได้ให้ค่าหรือว่ายังไม่หายงอนนั่นแหละไม่ได้โกรธนะไม่ได้โกรธเป็นฟืนเป็นไฟนะแต่ว่าอาจจะแบบไม่สนใจมันก็เลยทำให้ตอนนี้ใครก็ตามที่แบบอยู่กับคุณหรืออะไรเงี้ยเขาไม่สนใจเท่ากับที่คุณสนใจเขาเราดูแลคุณแฟนดูแลลูกเต็มที่แต่เหมือนลูกกับแฟนหรือว่าเพื่อนร่วมงานไม่เห็นจะดูแลเรากลับเท่ากับที่เราต้องการเป็นประมาณนั้นนะฮะเพราะเกิดจากการที่คุณนั้น เจอเจ้ากรรมนายเวรไม่สนใจนะครับไม่ได้โกรธนะแต่เขาไม่สนใจอ่ะทีนี้มาดูไพ่ใบสุดท้ายครับแล้วกรรมอะไรล่ะ กรรมอะไรล่ะทำไมเราถึงต้องแบกรับอะไรขนาดนี้กรรมอะไรล่ะนะเรามาดูกันนะครับนับหนึ่งพร้อมไหมนะพร้อมไหม นะครับคุณนัทนะฮะ นัทสบาเหรอครับโทษค่ะจ้านะพี่ระดาบอกจริงๆค่ะพี่ปอบอกตรงมากๆเนี่ยอ่ะทีนี้เรามาดูไพ่ใบสุดท้ายกรรมอะไรที่คุณเคยทำไว้ตั้งแต่อดีตชาติหรือปัจจุบันวันนี้คุณเคยทำอะไรไว้ทำไมเขาถึงแบบไม่สนใจเราหรือว่าเราเคยทำสิ่งใดไว้จนทำให้กรรมนี้มันย้อนเข้ากับตัวเรานะวันนี้นะครับอ่ะเรามาดูกันการ์ดใบนี้จะได้อะไรนับหนึ่งนับสองนับสามคุณได้ไพ่ใบนี้ครับ ได้ไพ่ใบเดียวกันเฉยไพ่สองใบนี้เหมือนกันเลยเป็นรูปมุมตึกผู้หญิงผู้ชายหันหลังเหมือนกันแค่สลับที่แล้วก็อันนี้มีเสื้อผ้ากับอันนี้ไม่มีเสื้อผ้าเหมือนกันเฉยคุณดู นะถ้าใครขยายดูได้ลองขยายดูนะฮะเหมือนกันได้ยังไงไม่อยากจะเชื่อเลยครับไพ่ใบที่1ก็2คนไพ่ใบที่2ก็2คนไพ่ใบที่3ก็2คนเรื่องเดียวกันหมดเลยนะครับเท่าที่ดูเนาะอ่ะมากรรมใบนี้นะครับนะไพ่บอกว่าคุณต้องการความอบอุ่นนะคุณเป็นคนที่ขี้น้อยใจมากๆเลยต่อให้ปากบอกว่าสู้แต่คุณก็สู้พี่ไพ่ของหมอเบิ้ลไม่ได้หรอกเขาแฉหมดแล้วว่าคุณจริงๆก็รู้สึกแบบขาดความอบอุ่นบ้างในบางรู้สึกในบางโอกาสก็รู้สึกเหงาหงอยเหมือนด้วยตัวของคุณเองเนี่ยทีนี้กรรมอะไรที่คุณติดทำไมถึงเป็นแบบนี้บอกได้เลยว่ามันเกิดจากกรรมที่อดีตชาตินะหรือว่าชาตินี้แหละตอนอยู่ช่วงหนึ่งคุณไม่สนใจใครเลยคุณสู้ชีวิตของคุณหรือว่าเอาแต่ใจตัวเองใช้คำนี้ละกันใครพูดอะไรใครเตือนอะไรมีอยู่ช่วงหนึ่งคุณไม่ฟังฉันอยากจะไปฉันจะไปพ่อเตือนแม่ค้านคุณไม่ฟังคุณเคยเป็นแบบนั้นนะอย่าเถียงนะเพราะว่าคุณเคยเป็นไม่พอแบบนี้ นะครับคุณเคยแบบว่าไปตายเอาดับหน้าฉันก็จะไปอะไรเงี้ยบางทีเราคิดแบบนี้แล้วมีคนมาค้านหรือว่ามีคนมา เตือนนะคุณก็รู้สึกว่าไม่ใช่ฉันจะทำอะไรเงี้ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นช่วงในวัยเด็กนะครับของชาตินี้วัยรุ่นของชาตินี้หรือว่าชาติที่แล้วเนี่ยเอาโอกาสเนี่ยก็คือมีในเรื่องของการที่แบบฉันอยากจะทำก็ทำฉันอยากจะพูดก็พูดทำไมอ่ะก็ฉันเป็นคนแบบนั้นคือคุณเป็นคนตรงมากๆเอาอย่างนี้ละกันคุณเคยเป็นคนตรงมากๆอยากจะพูดอะไรคุณพูดออกไปบางครั้งการพูดออกไปเนี่ยมันทำให้คนหลายๆคนรู้สึกหรือสัมผัสได้ว่ามันไม่ค่อยโอเคหรือแม้กระทั่งใครเคยเตือนอะไรคุณแล้วว่าอย่านะแต่คุณก็ไม่ฟังและรั้นนะเอาเป็นว่าคุณเป็นคนรั้นแบบเงียบๆอ่ะเพราะว่ามันไพ่ไม่ได้ขึ้นความกระโตกกระตากโมโหใดๆแต่คุณเป็นคนรั้นเงียบเป็นคนดื้อเงียบ เหตุการณ์มันเคยเกิดขึ้นเมื่อในอดีตนะคุณเคยดื้อเงียบๆอย่าหนีเที่ยวเที่ยวซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ฉันก็ไม่ได้กลับดึกนะไม่มีแต่ใดๆทั้งนั้นหนีคือหนีฮะนะครับเพราะฉะนั้นกรรมมันก็เลยกลับมาสะท้อนกับเราในทุกวันนี้ต้องแบกรับภาระมากๆและทำให้เกิดความเข้าอกเข้าใจจากคุณพ่อคุณแม่ที่เขาเคยเตือนหรือเคยบอกเคยสอนเราซึ่งเมื่อก่อนเราก็เคยดื้อกับเขาไว้นั่นแหละนะดื้อเงียบนั่นแหละนะอาจจะไม่ได้ดื้อผงผางหนีเที่ยวแบบชัดเจนแต่ว่าเคยมีโอกาสในเรื่องของการที่ทำให้ท่านนั้นรู้สึกไม่ดีบ้างหรือว่าถ้าใครแบบโตมาไม่มีคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะเป็นลักษณะผู้มีพระคุณเนี่ยที่ทำให้เขาเสียใจบ้างบางครั้งที่เรารู้สึกเราดื้อไม่มีใครไม่ดื้อนะครับดื้อทุกคนเนี่ยจะดื้อมากดื้อน้อยอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่ามันเป็นกรรมที่เคยมีอยู่ครั้ง2ครั้ง3ครั้งหรือ4ครั้งหรือ10ครั้งก็ตามที่เราทำโดยไม่ฟังเสียงเตือนหรือเสียงค้านจากคนรอบข้างนั่นเองครับ